สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับวันนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะครับ มาตามแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มอีกเช่นเคยครับผมครับ มาสู่กันอีกมือหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะวันที่ 31 มีนาคมครับผมแนวทางพ่อแต้มครับ หลังจากที่เดินดีมา3งวดครับพี่น้องเนาะ3งวดกับ2งวดเพิ่นก็หลุดไปครับ งวดนี้วันที่ 31 มีนาคมครับพี่น้อง FC ก็รอคอยอยู่ครับพี่น้องเนาะเลขปักหลักพอ10เป็น10หน่วยเป็นหน่วยพ่อแต้มเด้อครับผมครับก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางลาวพัฒนากับพ่อแต้มนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานนำเชียร์พารวยส่งต่อสู่พี่น้อง FC ครับผมครับเอาไปสอบถามแนวทางกับพ่อกันเลยครับผมครับพ่อครับ
ครับผม
นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อแต้มครับผม
ครับผมครับผมสวัสดีครับผม
ครับ เอาพ่อมาสู่กันต่อเนาะ
ครับผม
ตามกันต่อครับผม
อ้าว ลาวพัฒนา
แม่นครับผม
ครับนี่ก็ขอฝาก FC ไว้เนาะครับเนาะมันสองงวดแล้วมันหลุดนะครับงวดนี้ก็เอาไว้เบิ่งไว้อีกก่อนนะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับก็ยังใส่สูตรเก่าอยู่เนาะพ่อ
สูตรเก่าสูตรเก่าบ่เลขนี่บ่มีเปลี่ยน
ครับผม
นะครับ
เอาไปเบิ่งว่าพอสิว่างเลขตัวใดไปครับผมงวดนี้ครับเลขเบิ้ลสองงวดแล้วเนาะพ่อเนาะเป็นจังใดนี่ปัญหานี่แหละ
เออ แม่น แม่น เออ งวดวันจันทร์ก็
66
66งวดวันพุธก็
ครับ
22เอางวดนี้ก็สิมีเลขเป่าแถมอยู่สองตัว
แม่นอยู่ครับผมเอาไปกันคือกันเนาะ
<laughs> กันไว้
ครับ
ครับเพราะว่าเลขมันส้นกันไหม
ครับเอาเบิ่งสูตรพออีกสักครั้งหนึ่ง
นี่ แต่ว่ามันสูตรนี้มันก็บ่ได้หลุดเด้
ครับ
มัน
มันเจอเหล็กเป่า
789มันก็เดินมาอยู่
แม่น
นี่มันบ่789อันนี้901มันก็มา9ส้น9แต่ว่าสูตรนี้มันหลุดนี่
เก่ามาอยู่สองบ่มี
แต่ว่าสูตรนี้นะสูตรนี้มันก็เพิ่งจะหลุดงวดเดียวนี่เห็นบ่เมื่อกี้นี่เฮาเอาตัวนี้5 6 7เห็นบ่
ครับผม
งวดนี้มันก็ได้ตัวเก่าอีกเห็นบ่แต่ว่าก็บ่น่าสิหลุดฮอด2งวดซ้อนดอก
ครับผม
สูตรนี้ว่าหุ่นสูตรนี้นะ
ครับ
วันนี้ก็เลยสิว่าเอาเนี่ย
ครับ
2 3 4เนี่ย
ครับผม
อันนี้ก็2 3 4เห็นบ่เขาจะมาจับกับตัวนี้เลยนี่
ครับ ครับผม
นี่เพราะว่าตัวนี้กับส่วนมากกับเขาตะลักหน่วย
ครับ
เห็นบ่ล่ะ
เขาลักหน่วยเป็นส่วนมาก
แม่นเป็นส่วนมากก็เพิ่งจะหลุดงวดเดียวก็ถือว่ามันก็เดินดีอยู่
ครับ
เนาะเอาสั้นรถเนาะ
ครับ ตามพ่อครับผม
เออ
ลองเบิ่ง
แม่น
วันศุกร์นี้ครับผมเอา
ครับ สิเอาเป็น
สองมือเนี่ยพ่ออยู่นะพ่อเนาะอากาศ
แม่น
ฝนตก
ลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่าง
ตอนนี้ ครับ จะให้พอคำนวณกันเด้อครับผม
เลย ข้างไปฮอดอันเจริญศิลป์ติ
ครับ
มีคลิปอยู่
วางหลักสิบหลักหน่วยครับผมวางหลักสิบหลักหน่วยไว้แล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็ วันศุกร์ครับผม ชุดเรียกทุนคืนครับพี่น้องเนาะ จัดเต็มเลย เอาครับ
มันคือลายขยาย
นี่แหละครับผมไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อแต้ม31มีนาคมครับผมก่อนจะเข้าสู่เลขใหญ่กัน วันศุกร์นี้ครับ บนล่าง วิ่ง3กับ4นะครับ
แม่นครับ
3กับ4ครับ หลัก10ก็จะมี2 3 4ครับพี่น้องเนาะ หลักหน่วยพอกับ5 6 7ก็จะมีเลขเก้าหางคือเก่าครับผม4 5 4 6 4 7ครับ3 5 3 6 3 7 2 5 2 6 2 7ครับ กันเบิ่นเด้อครับพี่น้องครับกันเบิ่น2งวดแล้วครับผมเบิ่นมาตลอดเลยครับ กันไว้ก็จะมี33กับ44ครับผม กันเบิ่นไว้นะพอเนาะ
แม่นครับ
ครับ
กันไป
นี่เพราะว่า เลขเบิ่นแล้วก็จะมีปัญหาเสี้ยนกันหลายท่านอยู่เพิ่นก็ว่าอยู่ถ้าออกเบิ่นนี่ก็ เลขสิมักสิหลุด
คันเลขเบิ้ลกับเลขมานำกันมันจิจับบ่ถือ
<laughs> ครับ
คือยังคันพูดออก2
10
4จังซี่
ครับผม
คันออก2 4จังซี่เทียนได้ก็ยากคันเลขคันออก 5 7 จังซี่มันสิจับคู่บ่ถือเลย
อยู่ฟังเดียวกันออกครับผม ครับ
คันเลขมานำกันนี่ยอมกับเลขเบิ้ล
ครับผม
เพราะส่วนมากเซียนนักคำนวณเขาเจ้าสิบ่จับเลขเบิ้ลนี่
ครับ กับออกตัวเก่าดูนี่ก็แย่กันนะพ่อเนาะคือยัง07
แม่นครับ
07 3รอบนี่ ครับ นี่แหละครับผม แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มครับลองเบิ่งพี่น้องเนาะ งวดนี้พ่อกัดบอกให้ถ้าแล้วแต่พี่น้อง FC ครับผมอาจสิซับซ้อมเบิ่งก็ได้
ครับ ซ่อมๆมึงซะก่อน
ครับผม
ครับจะฝ่าลงทุนหลาย
ครับ
ครับมันก็ มีตัว FC เห็นไหม
ครับผม
ครับคันเลขบ่เข้ามันก็เห็นใจแม่นครับ
ครับก็เห็นใจพี่น้อง FC กัน ครับ
ผู้มันลงทุน
แม่นผู้เพิ่นมือหนักก็มีเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ครับ ก็เบิ่งเอาครับพี่น้องครับผม เอา ก็ จังใดก็ขอบคุณพ่อแต้มเด้อครับผมที่เมตตาครับ
ครับผมครับผมโศกๆมันๆครับ FC ครับ
ครับ
ก็เบิ่งไว้ซะก่อนเนาะครับงวดนี้เนาะมันหลุดมา 2งวดแล้วมันก็ใจบ่ดีปานใด
ครับผมแม่น <laughs> ครับผมเอาสู้ๆพ่อครับผม
<laughs> ครับผม ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับมักตัวใดก็มักกระจัดขัดก็ผ่านพี่น้องเนาะเบิ่งหลายๆเซียนประกอบกันครับตัวเด่นตัวส้น ครับ3กับ4ครับผม3กับ4เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับลาวพัฒนา พ่อแต้มครับผมงวดวันที่31มีนาคม66ครับพี่น้องครับผมก็ คือยังพอว่าได้อครับผมอาจจะซ้อมๆเบิ่งก่อนก็ได้หรือจังไดก็แล้วแต่พี่น้อง FC ครับผมก็มาเชียร์ก็นำเสนอมาพ่อให้เป็นแนวทางครับผมทางเลือกอีกเส้นหนึ่งให้พี่น้อง FC ได้พิจารณาประกอบครับ เพราะว่าแนวทางที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอก็ เลขชนกันกับมีเนาะพี่น้องเนาะครับผมประกอบกันหลายๆเส้น ไม่ว่าจะเป็น พ่อแต้มครับพ่อเจริญศิลป์ ปู่ขุนครับพี่น้องเนาะพ่อเสิร์ชครับ แล้วก็ทางพี่สาวเกาหลีพี่ประกาย VIP ครับ จึงได้ก็มาประติดประต่อหาตัวเด่นตัวชน พอบางพี่ครับพี่น้องครับ นี่ก็ มาตามให้พี่น้อง FC ครับ ถึงบ้านพ่อแต้มได้ครับผม โอ้ กินกับก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องเนาะ ใบสีบ่คือจังในเมืองได้ครับผม กินกับสีฮีนพร้อม ครับ กินกับฮีนดีครับผม กินกับก๋วยเตี๋ยวนี่แซ่บ อายุก๋วยเตี๋ยวสิใบใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะครับอายุกรุงเทพจะใบใหญ่ๆครับ อันนี้สิใบน้อยๆแล้วก็หอมดีครับผม โหระพา ครับ เอา ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้พี่น้อง FC ของนำเชียร์พารวยครับโชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกัน ลาวพัฒนาในงวดวันที่ 31 มีนาคม 66 ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ